환하게
สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam ทุกคน วันนี้นะคะน้องเกดก็จะมาตามหัวข้อรีวิวแปรงแล้วก็เปิดถุง Tree Concept Eye นะคะ มาเริ่มอย่างแรกคือเปิดถุง Tree Concept Eye ดูน้องเกด ดูนะ หน้าน้องเกดวันนี้คือลงแค่แป้งเบาๆนะคะ ปัดแก้มเขียนคิ้วเขียนตาทาปากนิดหน่อย เรียบร้อย ก็จะมารีวิวว่า Tree Concept Eye ที่ฝากพี่ โยโย่โซคิวนะคะ ซื้อคืออะไร นี่นะคะ ฝากซื้อเป็นTree Concept Eye Moist Glossing Face Oil Mask นะคะ เป็นทำให้หน้าเงาเงาเป็นสาวเกาหลี แต่ว่ามันเป็นผสมน้ำมัน ซึ่งมันเหมาะกับตอนนี้นะ เพราะอากาศเมืองไทยตอนนี้หนาวแล้วก็แห้งๆด้วย เราไม่แค่นั้น พี่โยโย่โซคิวซื้อนี่มาแถมซื้อนี่มาฝากให้ด้วย แต่อันนี้คือซื้อจ่ายตังค์นะ ไม่ได้ฟรีนะ อันเนี้ยพี่เขาซื้อมาให้ก็คือแบบว่า เขาซื้อเบอร์เป็น Tree Concept Eye เป็น Eye Lash ก็คือเป็นขนตาปลอมนะคะ เบอร์ 12 น่ารักมาก ให้ดูเดี๋ยวจะติดให้ดูเลยว่ามันเป็นถึงความธรรมชาตินะคะ นี่ยังไม่ได้แกะออกจากกล่อง แต่ดูแล้วชอบมาก เพราะมันเป็นแบบคนธรรมชาติและเป็นช่อๆ อ่ะเดี๋ยวติดให้ดูข้างนี้คือกรีดอายไลเนอร์เรานะ เดี๋ยวติดก่อน ติดเสร็จแล้วธรรมชาติไหมดู นี่อ่ะถ้าสมมติเรายกขึ้นนะ ยกขึ้นก็จะเห็นเป็นช่อๆแบบนี้ แต่น้องเกดจะไม่ยกนะ น้องเกดจะให้เป็นแบบนี้ จะได้แบบธรรมชาติเป็นสาวเกาหลีอย่างนี้เนาะ แบบอุ้ยฉันไม่ได้ติดขนตาปลอมนี่คือขนตาจริงของฉันอะไรอย่างเงี้ยหลับตา อุ้ยชอบมากอะช่องมันชัวเฮ โอ้โคมาซึมิดาออนนี่
텐데
โคมาตา โอเคเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเขียนไอ้นี่ให้ดูด้วย
정했던
ดินสอมลินดานะอ่ะที่หลายคนถามว่ายังไงอ่ะ
안아주던 그날만 난 기억할 테니 좋잖아요.
ก็ยังฝากซื้อได้อยู่นะ เดี๋ยวจะไปวันอาทิตย์นี้ละเลื่อนนะคะ เลื่อนจากวันจันทร์เป็นวันอาทิตย์
그댈 훔치고 마음으로만 난 그대
นะคะ พอเราเขียนลงไปใหม่ๆเนี่ย มันยังอยู่ในช่วงที่แบบ เรายังเช็ดได้อะไรได้อยู่ แต่พอนางเริ่มเซ็ตตัวเมื่อไหร่ปุ๊บ เอาไม่ออกค่ะ โอเค พอเสร็จแล้ว ถ้ามันยังไม่เรียบหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือเราอยากจะเบรนให้มันฟุ้งหรืออะไรเราก็ใช้แปรง นะคะ
혹시 우연처럼 또 마주친대도
แล้วเดี๋ยวเราก็ติดขนตาปลอม นี่พอเราทากาวเสร็จใช่ปะ แล้วก็เป่า แล้วก็จับวาง
스치듯 잠시 그댈 볼 수 있게
เส ร็จปุ๊บเราก็จะเลื่อนจะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้จะดันขึ้นจะอะไรก็แล้วแต่ใจเราปรารถนาเลยนะจ๊ะแล้วก็รอกาวแห้งมันก็จะใสๆเสร็จปุ๊บอายไลเนอร์ glitter ด้านล่างของซีเวนนานะคะมีคนถามมาว่าอายไลเนอร์กากเพชรของอะไร
어차피 다 내
ติดทนเวอร์พูดได้เลยของซีเวนนาเนี่ยเป็นของที่ถูกและดีและเลิศประเสริฐศรี
난
แต่มันไม่เลิศตรงแปรงมันสั้นไปหน่อย แต่ก็ไม่แคร์นะคะเพราะแปรงเราสามารถเอาอะไรจุ่มเพิ่มก็ได้เห็นไหม พูดถึงความวิงนี้ต้องกินขาดราคา60 บาทเท่านั้นแหละ โอเค เราเป็นสาวเกาหลีได้ไหมอะต่อมาเราจะให้หน้าเงานะคะนี่เห็นป่าว่ามันจะเป็นน้ำมันกับน้ำแยกชั้นกันอยู่นะโอเคใครหน้ามันก็ไม่ขอแนะนำแล้วกันเนาะแล้วก็เขย่าให้มันเข้ากันอ่ะเดี๋ยวกัน เสร็จ เปิดขวดห่างออกจากหน้านิดนึงใช่ป่ะ อ่ะสัก4 ฟืดก็พอเดี๋ยวหมดเปลือง <laughs> เดี๋ยวหาซื้อลำบากนะคะ เราก็จะได้ความฉ่ำวาวของใบหน้าจากตอนแรกเห็นปะที่หน้าแบบแตบแตบอะเข้าใจหน้าแตบแตบปะหน้าแบบ ดูดิ ดูเงาช่วงนี้ เออเลิศละสิต่อมาต่อมา แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันช่วยเคลือบแบบ ให้เครื่องสำอางติดทนนานอะไรอย่างงี้ด้วยนะเออจะเมาส์ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าสำหรับคนหน้าแห้งหรือว่า อากาศแห้งๆอย่างตอนนี้ต่อมาเป็นแปรงแต่งหน้านะคะที่ทุกคนถามหามากอันนี้ทำไมน้องเกสใส่พลาสติกเพราะว่าถ้าสมมติเป็นผงพวกอายแชโดว์ตกลงไปข้างล่างหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทำความสะอาดลำบากนะก็จะเป็นกระป๋องแปรงมาแบบนี้ นะ กระป๋องแปรงนี้ติดกันมาอย่างนี้ อ่ะ12ชิ้นมีอะไรบ้าง1เป็นแปรงสกังบาดนี้เอาไว้ทำอะไรลงรองพื้นหรือปัดแป้งฝุ่นก็ได้2แปรงปัดแก้มนะคะอันใหญ่ๆแบบนี้นุ่มๆปัดไปเลยอย่างเงี้ยได้หมด3คืออันเนี้ย น้องเกดเอาไว้ใช้ทำไฮไลท์ก็คือจะไฮไลท์หน้าแก้มช่วงนี้ขึ้นไปนะคะ ก็ว่าไป4เป็นแปรงลงรองพื้นอันนี้ นะคะก็ไว้ลงรองพื้นปกติทั่วไป5 ไปไหนแล้วล่ะ 5อันนี้ก็คือเหมือนว่าเป็นแปรงที่ใช้ลงอายแชโดว์แบบครีมมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็อันนี้เป็นแปรงลงคอนซีลเลอร์หรือเป็นแปรงอายแชโดว์ก็ได้นะคะ ต่อมาอันนี้เป็นแปรงอายแชโดว์ อันนี้เป็นแปรงไฮไลท์จมูก เอ้ย สไลด์ดั้งแบบเนี้ยเข้าร่องพอดีลดเวอร์ ต่อมาอันนี้เป็นแปรง blending brush blend ตานะคะ ต่อมาอันนี้เป็นอายไลเนอร์ที่น้องเกดเขียนตาเมื่อกี้แหละ อันนี้ก็เป็นเขียนคิ้วนะคะ หัวตัดแบบนี้ ส่วนอันนี้เป็นปลายหัวดินสอแบบนี้ก็ไว้จิกบล็อกตาด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือว่าเป็นเส้นฟุ้งนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้านล่างที่พื้นที่เล็กๆ หมดแล้ว 12 อัน แต่สิ่งที่น้องเกดซื้อเพิ่มก็คืออันนี้ อันใหญ่มาก อันนี้อันละ150เนี่ย มันโอ้ยอันใหญ่มาก อันนี้คือกำมิดนะ แล้วแบบขนอย่างนุ่มอ่ะ ดูดิ ขนแน่นและนุ่มมากนะคะ อันนี้คือไว้ปัดแป้งปัดทางหน้า อันนี้ ซื้อมานานแล้ว ก็ไม่นานหรอกเพิ่งสักเดือน2เดือนที่แล้วซื้อ อันนี้เป็นแปรงลงรองพื้นนะน้องแกเอาไว้ใช้ลงแบบนี้ หรือไว้เอาไว้ลงแป้งที่แบบ ต้องการที่จะแพ็คอะไรอย่างงี้ก็ได้ อันนี้เป็นแปรงที่ใช้ contour หัวกลมๆแบบนี้ขึ้นมาต่างกับอันนี้นะ อันนี้หัวตัดนี่น้องแกก็จะมาทางนี้ เข้าใจ feel ปะแล้วก็แบบ รอบหน้าอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ที่ซื้อเพิ่มปัดคิ้ว ส่วนที่ สามารถฝากน้องเกดซื้อได้อยู่อีกเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอเมอรินดาหรือแปรงอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าน้องเกดโชว์ออกมาในคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากได้อันไหนก็แคปรูปเอามาแคปรูปไว้นะคะ แล้วก็ส่งมาให้น้องเกดทางไลน์น้องเกดก็จะได้ ตีราคาแล้วก็ให้โอนเงินมาก่อนวันอาทิตย์นี้เนาะ แต่บางคนที่โอนมาไม่ทันน้องเกดก็ออกให้ก่อนนะ แต่คือว่ามันจะต้องโอนมาจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเรามาเล่นปลาหี่กับเรานะไม่ได้นะ ก็โอเค ก็แปรงแต่งหน้าก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันนั้นไปซื้อนี่มาเพิ่ม อ๋อ ไปซื้อที่บาร์เป็นกระจกนะคะ เป็นกระจกอลิซาเบธ เบลลี่ ขี้ขี้อะไรเนี่ยแหละ 200 เลิศเวอร์ บานใหญ่สะใจและไฮโซมาก โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ยังฝากซื้อกันได้เรื่อยๆนะคะ ไลน์ก็เกตการพิมพ์ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คอรี่คอลลาเจน ต้องขอบคุณทางคอรี่คอลลาเจนด้วย เดี๋ยวน้องเกตจะประกาศผลในวันที่ 5 ธันวา ซึ่งน้องเกตจะไม่ได้เป็นคนประกาศจับผลเอง น้องเกตจะให้ทางคอรี่คอลลาเจนเป็นคนเลือกมานะคะ จะได้ไม่มีนอกไม่มีในหรือว่าไม่มีเส้นไม่มีสายใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นความยุติธรรมกับทุกคน งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตีดิง ตีดิง12 ชิ้นอันนี้ ซื้อเพิ่มอีกอันนี้ <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเอ้ยแปรงบัง